เคยกินกันหรือยัง เส้นใหญ่ผัดบวบ สายอาหารเจมังสวิรัติพลาดไม่ได้เลยนะครับ หรือใครอยากจะเอาไปผัดแบบเพิ่มเติมเนื้อสัตว์และไข่ไก่ลงไปด้วย ก็อร่อยเข้าไปอีก ไปติดตามชมวิธีการทำกันเลยครับ วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมีดังนี้ครับ เส้นใหญ่ เต้าหู้ ขิงซอย เห็ดฟาง พริกแดงจินดา แล้วก็พระเอกของเรา เจ้าบวบนี่เองครับ เอาละคราวนี้เราก็ลงมือทำกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการปอกบวบซะก่อน จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นพอคำ ลักษณะชิ้นก็ประมาณนี้ครับ เมื่อหั่นบวบเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน คราวนี้เราก็จะมาลงมือทอดเต้าหู้กัน พอน้ำมันร้อนก็เอาเต้าหู้ที่หั่นไว้ลงทอด เต้าหู้ที่ใช้จะเป็นเต้าหู้แบบที่ใช้ทำผัดไทยนะครับ จะเป็นสีเหลืองก็ได้ หรือจะเป็นสีขาวแบบนี้ก็ดีครับ เราจะทอดไปจนเต้าหู้เป็นสีเหลืองทองสวยน่าทาน ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน คราวนี้ก็มาถึงคิวของการผัดบวบแล้วครับ ใช้น้ำมันที่เหลือจากเต้าหู้นั่นแหละ แล้วก็เอาบวบที่หั่นไว้ลงไปผัด ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสักเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางครับ ผัดด้วยไฟกลางๆคลุกเคล้าจนบวบเริ่มจะสุกก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ และที่สำคัญคืออย่าผัดจนบวบสุกเกินไป เดี๋ยวบวบก็จะเหี่ยวซะหมด ผัดบวบเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนครับ ตอนนี้ก็มาผัดเส้นใหญ่กัน รอจนกระทะร้อนใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตามด้วยเส้นใหญ่ ผัดให้เส้นกระจายให้ทั่วครับ เมื่อเส้นเริ่มเกรียมหอมกลิ่นกระทะ ก็แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำคลุกเคล้าให้เส้นสีสวยได้อย่างใจชอบแล้วก็เติมด้วยผงนัวสักเล็กน้อย น้ำตาลทรายอีกนิดหน่อย จากนั้นก็เอาบวบที่ผัดไว้ลงไปคลุกเคล้าให้ทั่ว เพิ่มความแซ่บด้วยพริกแดงจินดาตำ ปิดท้ายด้วยขิงซอย ระหว่างนี้ก็ปรุงรสเพิ่มเติมด้วยซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดหอม ให้นึกถึงก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ เพราะเขาจะปรุงรสอ่อนๆ ไม่จัดมาก สำหรับท่านที่ทานมังสวิรัติก็อาจจะใส่ไข่ลงไปด้วยก็ได้ ไม่ต้องผัดนานนะครับ ประเดี๋ยวบวบเขาจะเหี่ยวซะหมด เอาละ มาตักลงจานแล้วก็ชิมกันเลยดีกว่าครับสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดบวบจานนี้เนี่ยน้าตึ๋งผัดในสไตล์แบบอาหารเจ หรืออาหารมังสวิรัติ ส่วนใครอยากจะไปเติมเนื้อสัตว์หรือไข่ไก่ลงไปด้วย ก็ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าตึ๋งไว้ด้วยนะครับ มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำกันอีกเยอะแยะเลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ